สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับโปรแกรม Canva นะครับ และฟีเจอร์ Magic Write นะครับ ฟีเจอร์ Magic Write คือการที่เรากำหนดนะครับ สิ่งที่อยากจะได้นะครับ เป็นบทความหรือเป็นข้อความตัวอักษรนะครับ ในลักษณะของความเรียงก็ดี ย่อหน้าก็ดี หรือเป็นขั้นตอนก็ดีนะครับ โดยที่เราเนี่ยมีหน้าที่แค่เขียนลงไปว่าเราต้องการอยากได้บทความอะไรแบบไหนนะครับ แล้ว Canva ก็จะสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับผมได้กำหนดนะครับว่าอยากจะได้ขั้นตอนการสร้างภาพสำหรับ Facebook Post นะครับด้วย Canva แล้วเขาก็จะ generate ขั้นตอนออกมาให้เลยอัตโนมัตินะครับ วิธีการนะครับผมจะเปิดงานใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ที่หน้าหลักของ Canva นะครับ ท่านใดที่มีฟีเจอร์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกนะครับ หรือเลื่อนหาคำว่า Magic Write ได้เลยนะครับ จากนั้นกดลองเลยนะครับ Canva ก็จะสร้างเอกสารเปล่าขึ้นมานะครับ พร้อมกับมีช่อง Magic Write สำหรับใส่คำสั่งของเราได้นะครับ คลิกลองดูตัวอย่างก่อนได้นะครับ สมมติอันนี้คือการเขียนให้ Canva เนี่ย list รายการ ห้า Twitter Post ประกาศตัวผลิตภัณฑ์นะครับ นี่ผมจะพิมพ์เลยนะครับ ขั้นตอนนะครับ การสร้างสรรค์ภาพสำหรับ Instagram Post นะครับ In Post ด้วย Canva นะครับ เสร็จแล้วครับกด Enter เพื่อยืนยันคำสั่ง โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะครับ แล้วก็สร้างเอกสารขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยนะครับมาเข้าสู่ Canva นะครับ เลือก Instagram Post จากเมนู Create Design นะครับ ออกแบบเพิ่มข้อความเพิ่มสติกเกอร์นะครับ แล้วก็บันทึกภาพเอาไปโพสต์นะครับ ซึ่งก็จะช่วยในการที่เราเนี่ยสร้างสรรค์งานเอกสารนะครับที่เป็นขั้นตอนนะครับ ได้อย่างง่ายดายนะครับ เราก็อาจจะมาปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ หรือเพิ่มเติมลดขั้นตอน แล้วก็เพิ่มคำลบคำตามใจเราได้อีกที สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยลดระยะเวลาของเราได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ตามต้องการเลยนะครับ จากข้อความที่ Canva เนี่ยได้จัดเตรียมมาให้นะครับประมาณนี้นะครับ สมมุติในย่อหน้าถัดไปนะครับ ต้องการที่จะสร้างอีกนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกด้านซ้ายมือตรงนี้ เลือก Magic Write นะครับ ก็พิมพ์อีกนะครับ อันนี้ผมจะลองใช้ที่เขาเตรียมมาให้ที่เป็นตัวอย่างนะครับประวัติการดีไซน์นะครับ อันนี้เขาก็จะ list นะครับเป็นโครงร่างการเขียนนะครับ เกี่ยวเหมือนการเขียนประวัตินะครับ เรื่องของการดีไซน์งานออกแบบนี่เองนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวนำประวัติการดีไซน์ผลกระทบการพัฒนาแล้วก็สรุป นะครับนี่ก็เป็น วิธีการนะครับในการใช้ฟีเจอร์ Magic Write หรือการเขียนแบบอัจฉริยะนะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ Canva ได้เปิดตัวออกมานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในหลาย ๆ วัตถุประสงค์นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ